เจ้าเมืองเกาะแกเนี่ยสละราชบัลลังก์ไม่ขอนั่ง ก็เลยยกให้ บัลลังก์นี้ก็เลยขอยกให้เจ้าเมืองบันเตียชมายมาเป็นการยกให้ พอแต่มาเป็นการยกให้ขึ้นมาปั๊บทีนี้ ความดีความชอบความสมบูรณ์ กับรถเมืองเชียนบานเนี่ยจะต้องอยู่กับเมืองบันเตียชมาย ทีนี้เมืองบันเตียชมายนี่อาวุโสกว่าแล้วก็เป็นน้องชายของพ่อด้วย น้องชายพ่อชัยวรมันที่เจ็ดด้วย ก็เลยวางแผนว่า ให้ฤาษีทุกคนเนี่ย ทำยังไงก็ได้ไสยศาสตร์เวทมนต์ยังไงก็ได้ขอให้ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย เขาเกิดแพ้ภัยตัวเอง แล้วก็อย่าให้นั่งบัลลังก์นาน คือยังไม่นั่งเนี่ยก็ขอให้ได้แค่หกเดือน แต่อย่าให้เกินสองปีถ้าสองปีปั๊บเนี่ยประชาชนจะเห็นจะเห็นความเอาใจใส่ของชัยวรมันที่เจ็ดอีกคราวนี้เนี่ยใครมาขึ้น ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนความรัก ของชาวเมืองได้ ในที่สุดก็เลยนึกวันวันดีคืนดีอีท่าไหนไม่รู้ ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ก็เลยถูกเทียบเชิญ ให้ไปกินอาหารอยู่ในวังของบันเตียชมาย เขาก็จัดโรงจัดรถอะไรมารับจัดราชรถมารับเนี่ยก็พากันไป ไปปั๊บไอ้เจ้าเมืองบันเตียชมายนี่แกเล่นไม่ซื่อแกนั้นไปใส่อาหารในยาพิษ แต่ถามว่าใส่อาหารในยาพิษนี่มันตายไหม มันก็มาแก้ไขอยู่พอสมควรนะ แต่ทีนี้ไอ้พี่น้องในในเมืองในเมืองพระนครเนี่ยก็รู้ แต่ว่า ก็เลยบอกว่าให้ดูแล ก็เลยบอกกำชับให้แม่ทัพ ทั้งห้าคนเนี่ยช่วยดูแล แบบว่าเจ้าเมืองบันเตียไอ้เจ้าเมืองพิมายหน่อยชัยวันที่เจ็ดหน่อย พอมาวันที่สองอีก เรื่องมันไม่กระโดกกระดาก ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ท่านเนียนนะท่านไม่ยอมแบบคือไม่ยอมคิดว่า ท่านก็คงไม่รู้หรอกแค่ท้องเสียเฉยๆ ทางนั้นก็เลยคิดว่าชัยวรมันที่เจ็ดนี่ไม่รู้ วันหลังก็เชิญไปอีก พอเชิญไปทีหลังไปคราวนี้ไปลอบฆ่าขณะที่ ไปลอบฆ่าไอ้เขาเรียกว่ากลางเขาเรียกกลางป่า แต่ว่าฆ่าไปฆ่ามาไอ้พวกนี้มันก็แพ้ไอ้ศัตรูนี่มันก็แพ้ ชัยวรมันที่เจ็ดเพียงแต่แค่ว่าไป เขาเรียกไปถึงช้าหน่อย ทางนู้นก็เลยถามมาว่า ทำไมมาช้า ก็บอกมีอุปสรรคนิดหน่อยครับท่านเนี่ย จะเป็นเจ้าคนในคนแล้วคำสั่งต้องเป็นคำสั่งนี่ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าชัยวรมันนี่ก็รู้แล้วแหละว่ามันเป็นคดีครั้งที่สอง แต่พอจากนั้นเป็นต้นมาก็สนทนาพูดคุยกินเลี้ยงกันเรียบร้อยปั๊บท่านก็ขอกลับ พอขอกลับขึ้นมาเนี่ยเจ้าเมืองมันเตียชมายก็เลยเรียกลูกน้องมาถามว่า ทำไมการปองไร่ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยสองครั้งแล้วมันถึงไม่ประสบความสำเร็จ มันเกิดจากอะไร จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยให้ฤาษีเนี่ยดูตำรา ดูดวงดาวของการเป็นกษัตริย์ของชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ว่าทำไมมันไม่มีดวงอ่ะเขาเรียกว่าดวงไตโหงเลยนี่ดวงสวรรคตมันไม่มีเลยใช่ไหม พอไปดูตำราเรียบร้อยแล้วขึ้นมาปั๊บ ฤาษีทุกคนเนี่ย สรุปให้ฟังแล้วว่า ไม่ ชัยวรมันที่หกไอ้ที่เจ็ดจะไม่มีวันตายด้วยคมหอกคมดาบหรือยาพิษศัตรูเป็นอันขาด เพราะเขาเป็นกษัตริย์ที่มีบุญญาธิการมากเปรียบเสมือนกับพระโพธิสัตว์ลงมาจุติ ในคัมภีร์เขาอ่านไว้อย่างเนี้ย ที่ทำยังไงเรา เจ้าเมืองบันเตียชมายนี่ก็หน้าซีดงง หมดปัญญาแล้วแหละ แล้วถ้าขืน ถ้าสมมติว่าเล่นอย่างนี้ไปนานๆเข้านานๆเข้านี่เรื่องก็จะแดงแดงขึ้นมาปั๊บดีไม่ดีชัยวรมันที่เจ็ดก็จะฆ่าอาตัวเองทิ้งตาย ก็เลยยุติ พอยุติขึ้นมาก็มันทีนี้เจ้าเมืองมันเตียชมายนี่ก็มานั่งคิดแล้วว่าเอ๊ะ กฎมนเทียนบานนี่มันเป็นของของเรา กฎมนเทียนบานนี่มันเป็นของเรา แต่ทำไมมันเราถึงไม่ได้ครองมันเป็นเวรกรรมอะไร หรือว่าวาสนาเราไม่มี ถ้าว่าวาสนาเราไม่มีทำไมกฎมนเทียนบานมันเขียนเอาไว้อย่างนี้ ก็แสดงว่าวาสนาเรามี แต่ว่าถูกมามืด มากองเอาบัลลังก์ของเราไป ไอ้ลูกนี่ก็ไม่ยอมไอ้ไอ้ลูกลูกของเจ้าเมืองมาเตียชมายนี่ก็คือชัยวรมันที่แปด ไอ้เมียก็ไม่ยอมพี่น้องก็ไม่ยอม รวมหัวกันนั่งคุบคิดคุบคิดว่าเอจะทำยังไง ในที่สุดก็เลยเรียกฤาษีมาอีกว่า เอาอย่างนี้ ช่วยหาวิธีการในที่ว่าจะทำยังไงถึงให้บัลลังก์ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย อ่อนกำลังลง ผ้าก็ไม่ตายยาพิษก็ไม่ตาย แล้วในคัมภีร์นั้นดันเขียนเอาไว้ว่า ในตำรานี่ดันเขียนเอาไว้ว่า พระโพธิสัตว์จะไม่มีวันตายด้วยคมหอกคมดาบนอกเสียจากว่าสิ้นอายุไขเอง โอ้โหหมดปัญญาเลย ศัตรูของชัยวรมันที่เจ็ดนี่หมดปัญญาเลยไม่รู้จะทำมีท่าไหน ในที่สุดก็เลยไปนั่งพิจารณา ให้ฤาษีไปหาไปหาความคิดมาหมดปัจจัยเงินทองเท่าไร เจ้าเมืองบันเตียชมายเนี่ย ใช่ปัจจัยเงินทองลาภยศสรรเสริญนี่น่ะ หวานล้อมให้ฤาษีเนี่ย เกิดการกบฏต่อศีลสมาธิปัญญาตนเอง ทีนี้มันมีฤาษีอยู่บางองค์ซึ่งเขามีคุณธรรมสูงเขาบอกว่า อย่าทำลาย พรหมจรรย์ของตนเองเลย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับฟ้าลิขิต จริงอยู่กฎมนเทียนบานเนี่ย เขาบอกว่าให้เจ้าเมืองบันเตียชมายเนี่ยขึ้น แต่วันแล้ววันเล่า เจ้าเมืองบันเตียชมายก็ไม่สามารถที่จะขึ้นได้ แล้วก็ต้องควรจะยอมรับเถอะ อย่าไปเล่นลิ้น หรือว่าหาช่องทางที่จะโกงบุญวาสนาคนเลย มันจะแพ้ภัยตัวเอง ในที่สุด ฤาษีบางกลุ่มเนี่ยยอมถอนตัวออกแต่ฤาษีแบบบางกลุ่มไม่ยอม
ทีนี้ก็ปรากฏขึ้นมาว่า
เพราะอะไรเรา เพราะว่ามีความสนิทชิดเชื่อกันกับ
ฤาษีอยู่บางกลุ่มเนี่ย
เจ้าเมืองบันเตียชมายก็เลยมีช่องทางที่จะบั่นทอน ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย ให้ราชวงศ์นั้นเนี่ย สิ้นสุดหรือว่าสั่นคลอนลง ก็คือไปทำพิธี สกัดกั้นไม่ให้โอรสสวรรค์เนี่ยท่านเกิด ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยเป็นหมัน เนี่ยก็เลยบอกอย่างนั้นเนี่ย ก็เลยก็เลยวางแผน หาวิธีการยังไงก็ได้ให้ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ย ท่านเป็นหมัน แต่ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดไม่ใช่ว่าท่านไม่รู้ท่านรู้ แต่ว่า ตัวท่านเองนี้ก็เลยปล่อยให้มันเป็นไปตาม เขาเรียกว่ากรรมลิขิต ทีนี้หมอเขาเรียกว่าฤาษีหลายตนเนี่ยก็เลยเดินทาง เดินทางมา เขาพระวิหารเขาเรียกปราสาทเขาพระวิหาร มาทำพิธีบนบานศาลกล่าว ไม่ให้โอรสสวรรค์เนี่ยไม่ให้รัตทายาทเกิดกับ มเหสี ของชัยวรมันที่เจ็ด ซึ่งชัยวรมันที่เจ็ดนี้ได้ท่านได้มเหสีเนี่ย คนพิมาไอคนคนลพบุรีไอบอนที่สร้างไอไอปางสามยอดนั่นแหละบ้านเขาหลักนะ นั่นแหละ จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้พระมเหสี ของท่านเนี่ย ไม่มีลูก ในขณะที่ไม่มีลูกขึ้นมาเนี่ยทางอำมงอำมาตย์ต่างๆราชสำนักต่างๆเนี่ย ก็คิดว่าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยยังไงคงก็ไม่เป็นหมันหรอก น่าจะเป็นฝ่ายมเหสีมากกว่า ฝ่ายภรรยา จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย ก็เลย อำมงอำมาตย์ทั้งหลายเนี่ย ทั้งเศรษฐีพ่อค้าประชาชนต่างๆที่มีลูกสาวงามๆเนี่ยส่งไปให้เป็นสนมของชัยวรมันที่เจ็ดสองร้อยกว่าคน ส่งไปหวังว่าจะต้องการอยากจะได้ทายาท ก็เลยส่งไปเนี่ยถึงสองร้อยกว่าคน แต่ทีนี้พอส่งไปขึ้นมาเสร็จปั๊บ อ่าพอส่งไปถึงสองร้อยกว่าคนปั๊บ ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย ท่านเป็นคนที่รักษาพรหมจรรย์ คือไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ท่านก็บอกไว้ว่าการเป็นกษัตริย์ของเราเนี่ย ก็คือเจ้าเจ้าชีวิตคน แต่ไม่ใช่ว่าเจ้าชีวิตทุกอย่าง อะไรที่ขึ้นชื่อว่ามันเป็นอิสระ หรือว่ามันคาบเกี่ยวกับคำว่าพิศีลธรรมเนี่ย เราจะไม่เราจะไม่กล้าละเมิด จากนั้นเป็นต้นมาไอ้คำว่าภรรยาเนี่ยสนมสาวสองร้อยกว่าคนเนี่ย ก็เป็นเพียงแค่เครื่องประดับ เขาเรียกว่าเครื่องประดับหน้าตาของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ไม่ไม่ไม่มีการว่าจะไปนั่งไปนอนอยู่ในห้องคนนั่นคนนี้ ไม่มี เมืองนครธมนี่วังเขามันใหญ่ แต่ทีนี้ พอชัยวรมันที่หก ไอ้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้ท่านอยู่ใน ท่านได้นี้ขึ้นมาปั๊บ วันมีอยู่วันหนึ่งท่านก็เลยเรียกประชุมชาวบ้าน ชาวเมืองแหละว่า ท่านจะเรียกประชุมแหละ ให้ชาวเมืองทุกคนเนี่ย สหบดีเศรษฐีต่างๆอมงอำมาตย์ต่างๆบอกว่า เราจะทำให้คนทั้งโลกเนี่ยเดินทางมาบนแผ่นดินของเรา เราจะทำให้คนทั้งโลก รู้การมาของเราครั้งหนึ่งในชีวิต เราจะทำการก่อสร้าง พุทธสถานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โดยที่ไม่มีกษัตริย์คนใดในราชวงศ์วรมันเนี่ย สร้างได้เหมือนกับเราอีกแล้ว เราต้องการอยากจะขนคน เราต้องการอยากจะขนชาวเมือง ทุกคน ที่ ที่เกิดอยู่ในยุคของเราเนี่ย ไปโลกหน้าที่สมบูรณ์และยิ่งใหญ่ พร้อมกับเรา พอชัยวรมันที่เจ็ดท่านประกาศอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บ ก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ชาวเมืองนี้เนี่ยทุกคนเนี่ย ต่างก็หลั่งไหลมาสวามิภักดิ์ และก็ยกข้าทาสบริวารยกปัจจัยเงินทองทั้งหมด แล้วจากนั้นเศรษฐีมหาเศรษฐีทั้งหลายเนี่ย ก็เดินทางไปค้าขาย ห้าหัวเมือง และก็ต่างประเทศบ้าง เพื่อจะนำปัจจัยเงินทองนี้เนี่ยมาให้ชัยวรมันที่เจ็ด แต่เขาก็บอกว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยเป็นพระศรีอริยเมตไตรไม่มีใครรู้ รู้แต่เพียงว่า ไม่มีกษัตริย์ใดที่จะกล่าวคำพูดอย่างนี้ออกมา เราจะให้คนทั้งโลกอะเดินทางมาบนแผ่นดินของเรา เราจะให้คนทั้งโลกรู้การมาของเราครั้งหนึ่งในชีวิต นี่คือพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด แห่งราชวงศ์วรมัน จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ก็ไปเชิญ ผู้ที่คงแก่เรียนและผู้มีความรู้ทั้งหลาย ไปว่าจ้างช่าง อินเดียมาประมาณเกือบแสนคน แล้วก็จะมาทำการก่อสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกขึ้นมา อันนี้จากนั้นก็เลยเป็นการเริ่มต้นสร้างขึ้นมา พอสร้างไปสร้างมานี่มันไม่รู้ว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนขึ้นมาปั๊บ และในขณะเดียวกัน ยังไงลูกของชัยวรมันที่เจ็ดก็ไม่มี หมด ไม่มีแล้วทำวิธีไหนก็ช่าง บนบานศาลกล่าวยังไงก็ช่างก็ไม่สามารถที่จะมีได้ ในที่สุด ก็เลยทำให้ชัยพ่อของชัยวรมันที่แปดเนี่ย เกิดความชนะ ว่าลูกของชัยวรมันที่เจ็ดไม่เกิด ในที่สุดลูกของชัยในที่สุดพ่อของชัยวรมันที่แปดเนี่ยก็เลยเอาลูกของตัวเองเนี่ย มายกให้เป็นลูกบุญธรรมของชัยวรมันที่เจ็ด คนนั้นมีลูกสาวลูกสาวน้อยสาวใหญ่ก็ยกให้ชัยวรมันที่เจ็ดเป็นลูกบุญธรรม ไปไหนมาไหนก็มีแต่ลูกของชัยวรมันที่เจ็ด แต่มันเป็นลูกที่เขายกให้เป็นลูกบุญธรรม แต่ทีนี้ในที่สุด เขาเรียกว่าพี่น้องในเมืองในเมืองพระนครเนี่ยก็เลยถามว่า เขาจะเรียกเรียกชัย ชัยวรมันเนี่ย พ่อของเขาเนี่ย เป็นศัตรูกันกับเรานะ เขาไม่ลดลาวาศอก เขาจะเสี่ยมสอนลูกเขาตลอดเวลานะ ไอ้ที่เขายอมนี่นะให้ลูกของเขามาเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยอย่าคิดนะว่าเขาจะยอม ดีไม่ดีเขาอาจจะแฝงมาด้วยเรื่องราวบางอย่างที่เราคาดไม่ถึง ยังไงก็ฟังหูเอาไว้หู อะไรที่ควรให้ก็ควรให้อะไรที่ไม่ควรยกก็อย่าไปยก อะไรไม่พอสอนก็อย่าไปสอน คือสอนได้บางอย่างแต่ไม่ควรสอนหมดบางอย่าง ให้พี่น้องในราชในในเมืองพระนครใหญ่ก็บอกชัยวรมันที่เจ็ดอย่างนั้น ทีนี้ชัยวรมันที่เจ็ดนี่ท่านก็เลยพูดกับพี่น้องว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอ้นี้ก็ไอ้นี้ก็คือหลานมันก็คือหลานเราแหละ แต่มันก็คงไม่เลวมันพ่อมันมั้ง อ่า มันก็คงไม่เลวมันพ่อมันมั้ง แต่ไม่เป็นอะไรหรอก มันอยู่กับการอบรม ถ้าเราอบรมดีเขาอยู่กับเราเขาอบเราอบรมเขาดี พฤติกรรมเนี่ยก็คงจะไม่เอานิสัยพ่อมาใช่แล้วแหละ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า จากนั้นเนี่ย ชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยซึ่งมันยังเป็นเด็กน้อยอยู่อะมันก็เลยมากินอยู่ในพระราชวัง ที่นี่พ่อของเขาก็สอนเอาไว้ว่า เวลาชัยวรมันทำอะไรต่างๆก็ให้ไปเสนอหน้าไปนั่งอยู่ข้างๆทำตาแบบแบบชูหน่อย คือหมายความว่าแสดงตัวว่านี่คือรัตทายาท พอจากนั้นเป็นต้นมาก็แสดงตัวอย่างนั้นขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาขี่ม้าก็ต้องไอ้นี่ก็ขี่ตามไปด้วย เวลาชัยวรมันที่เจ็ดไปไหนไอ้คนนี้มันก็จะนั่งราชรถตามหลังไปด้วย ทำตัวมันเหมือนกับรัตทายาทเนี่ย แต่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดท่านเป็นคนที่ไม่ถือสา เป็นคนที่ยังไงก็ได้แต่ท่านท่านออกบำเพ็ญ มีอยู่วันหนึ่งท่านบำเพ็ญเนี่ยท่านขึ้นไปบำเพ็ญอยู่บนเขาพนมกุเลน ท่านไปบำเพ็ญอยู่เจ็ดวันเจ็ดคืนท่านไม่ลง น้ำก็ไม่อาบข้าวก็ไม่กิน พอนั่งนั่งพอนั่งบำเพ็ญอย่างเดียวขึ้นมาปรากฏว่าท่านนั้นเนี่ยสำเร็จ สมาบัติแปด